สวัสดีครับพบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องสาระไม่มีจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนซีลโชคครับ โดยใช้เครื่องมือวิเศษแค่1ตัว ก็สามารถ เปลี่ยนซีลโชคได้กับทุกรุ่นครับที่เป็นโชคแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปครับ หลังจากที่ถอดโชคออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วเทน้ำมันเก่าออกก่อนนะครับ หลังจากที่ ถ่ายน้ำมันโชคปลดสปริงออกเราก็จะมาขันน็อตที่ตรงหัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะพยายามคลายทั้งสองตัวให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราคลายหัวน็อตได้แล้วนะครับเราจะใช้เครื่องมือพิเศษตัวนี้ อันนี้เป็นเศษเหล็กนะครับ เอามาเหลาหัวให้แหลม เรา แทกลงไปเลย อันนี้ก็คือ ซีลโชคอันเก่านะครับ กับตัวล็อกเดี๋ยวปลดตัวล็อกออกก่อน แล้วก็เอาซีลโชคออกนะครับ เบอร์22นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทำความสะอาดล้างแล้วก็เปลี่ยน ซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดทุกอย่างไปเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ใส่ซีลโชคกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นซีลโชคตัวใหม่ ตอนถอดเราใช้ประแจเบอร์22งัดออกนะครับ เวลาใส่เราจะใช้บล็อก32นะครับ ใช้บล็อก32เป็นตัว วางไว้แล้วก็ ค้อนเคาะลงครับ อันนี้มันเป็นแกนโชคของ VR นะครับมันจะใหญ่กว่าของพวกโนวา ก็ตามที่หาได้นะครับบล็อก เมื่อเราตีลงไปสุดแล้วครับมันก็จะมี ขอบแล้วก็ใส่ที่ล็อกไว้เหมือนเดิมครับ หลังจากที่ใส่ซีลไปแล้วนะครับต่อไปก็จะมาประกอบข้างในของโชคแล้วนะครับก็จะมี ตัวนี้กับสปริง จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ข้างบน แค่นี้แหละครับแล้วก็ต่อไป <coughs> เราจะใช้เครื่องมือวิเศษเหมือนเดิม ช่วยดันไว้ก่อน เมื่อเราขันข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมันโชคนะครับ อันนี้คือสปริงโชคนะครับ เวลาผมจะใส่สปริงอะไรผมจะใช้หลักการคือที่อยู่ล่างห่างอยู่บนนะครับ อันนี้ใส่สปริงโชคลงไปก่อน อยู่ประมาณนี้ นี่ก็น้ำมันโชคขวดที่1นะครับ เทลงไปเสร็จแล้วก็ไล่อากาศก่อนนะครับ ไล่อากาศ โอเคเต็มแล้ว ก็ ขวดที่2ครับ ขวดที่2นี่จะไม่ยกขึ้นนะครับ จะเทอยู่ด้านล่างแบบนี้ จะเติมอยู่แค่นี้นะครับ น้ำมันโชค จะไม่เพิ่มนะครับ ดึงโชคลงมาสุดใส่สปริงโชคแล้วก็เติมน้ำมันเท่านี้พอหลังจากนั้นก็ดึงขึ้น เดี๋ยวไล่อากาศอีกรอบหนึ่งดูก่อนครับ โอเคนะครับ อยู่ที่เดิม ต่อไปก็เสร็จครับ ก็ปิดโชค ใส่ได้เลย โอเค เรียบร้อยครับ <coughs> เดี๋ยวลองดู หนึบหนับนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ ใส่รถแล้วก็ประกอบใช้งานได้เลยครับ ในการเปลี่ยนซีลโชคง่ายๆครับ ลองไปทำตามดูได้ อุปกรณ์ก็อย่างในคลิปเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาระไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวดีๆในครั้งหน้าเราจะ มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่านอีกครับ ขอบคุณครับ